I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you
ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรถใหญ่ๆ สีดำๆนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับ Next Gen Everest รุ่นนี้รุ่นสปอร์ต ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท เป็นรถหกเกียร์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ก็แต่งกันสวยๆ แบบนี้เลย หน้าดุๆดำๆทั้งคันนะครับ ของรุ่นสปอร์ต เราจะมีกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแบบเดิมๆ สีดำนะครับทำออกมาได้สวยงามมาก พร้อมไฟเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ และให้ความเย็นนะครับสู่ห้องเครื่อง รุ่นนี้จะมีแพ็กเกจเพิ่มมานะครับ เป็นแพ็กเกจ B ยอดเงินอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ และรุ่นนี้มีหูลากจูง มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ที่ติดตั้งมาให้ด้วย พร้อมไฟสปอตไลท์ ก็ถือว่าโดดเด่นมากสำหรับรถรุ่นนี้ และรุ่นนี้เราก็มีคิ้วมาจากโรงงานเลยนะครับ คิ้วสีดำถือว่าดูแลเด่นดุดันนะ แล้วก็ยางของเรานะครับ เป็นยางแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นยางคุดเยียนะครับ ซีรีส์ สองห้าห้า หกห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นแม็กได้มาตรฐานขนาดใหญ่นะครับ รวมทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ติดมาพร้อมไฟ spot bar มาพร้อมกับตัวเบ้ารอบมือนะครับ ก็แต่งกันสีฟิล์ม ก็เป็นฟิล์มด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ชัยพาไปชมรอบๆคัน ว่าเด่นๆมากๆเลย รุ่นนี้เราก็ขอรีวิวก่อน ตรงนี้นะครับ ไฟก็จะเป็นไฟเฉียงนะครับ ไฟท้ายเหมือนไฟมัดแตงเลยฮะ มันก็มีโลโก้คำว่า Everest ถือว่าเป็นโดดเด่นสำหรับรถรุ่นนี้ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้วย ถือว่าโดดเด่นมากๆ น่าใช้นะครับ รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็เชิญมาได้เลย เดี๋ยววิชัยพอดีไม่มีกุญแจนะครับว่าจะรีบส่งมอบรถให้กับลูกค้า วิชัยก็เลยจะพามาชมก่อน ก็ที่นี่รถเยอะนะครับ แล้วก็สามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้เลย มาหาพี่ชัยที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ หรือโทรหาพี่ชัยได้เลย ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า สาม หก เก้า หรือ ไลน์นะครับ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น ห้า ห้า ฝากกด subscribe กดถูกใจพี่ชัยด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย